เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย โอเคผมมาดู gameplay การเล่นครั้งแรกนะผมของอูซบร่างบุกโอนิชิมะนะฮะ อันนี้เนี่ยก็อยู่ใน Challenge Battle นะผมตัวละครเนี่ยเวลแปดสิบนะครับผม โอเคฝั่งนู้นก็มียามาโตะ ไฮบริดด้วยนะฮะ มาดูว่าจะเล่นยังไงนะผมตัวนี้ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะผมทั้งสองตัวเลยทั้งนามิทั้งอูซบเลยนะฮะแต่ว่าอูซบเนี่ยผมว่ามันอาจจะดู <laughs> ย้อมแมวไปหน่อยหรือเปล่านะผมแต่ว่า มันมาเป็นสายวิ่งนะผม แล้วก็น่าจะเล่นได้แค่ป่วนแหละฮะดูการตีปกติก็น่าจะรู้แล้วนะครับผม เฮ้ยอย่างวันนี้ยามาโตะโอ้ skill ใส่ยามาโตะก่อนเลยเอาให้โล่หายแต่ว่าโล่มันไม่หายฮะ skill หลับ ยิงให้โดนอืมโอเคโดนได้หนึ่งตัว สถานะใหม่นะผมสถานะหลับโอเคเอ้ยยังไงโอ้โหถ้าโดนรอตัดเลือดมานี่สวยแน่อืม โอ้ยตาย ไม่น่าเลยโอ้ <laughs> ลุงนี้ไปตรงอื่นดีกว่า อูซบเนี่ยมีตายเกิดด้วยนะผมเหมือนก้อนอูซบเลยนะผมแต่ว่าโอ้โหถ้าโดนรอตัดเลือดแล้วก็ ฮึบ นี่รอจะตายละ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยอะโดนตัด หิวโดนตัดหิว เอ้ย perfect dodge นี่ไงหลับไปโอ้ มัน dodge ได้ dodge ได้ไงไม่รู้อือ โอ้ ตายโอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ รีรีรี โอเครอจะตายแล้วนะผม ผมว่าไอ้ skill หลับของอูซบเนี่ยถ้ามันแบบยิงให้โดนเนี่ยคือมันจะโกงมากเลยนะแต่ว่า นั่นแหละ เป็นก็ แล้วแต่คนเล่นนะผม โอเคนี่ผมจับครั้งแรกด้วยนะ มา ไปต่อครับผม นี่ไงเจอกระสุนนี่หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาจังหวะหาจังหวะ โอเคตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละติดบู๊พอดี อืม <laughs> last shot ชิงเหรอชิงเหรอหลับหน่อยไหมหลับหน่อยไหมโอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดด้วย perfect dodge สวย หลับหน่อยไหมชีตอืมนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยยามาโตะสวยละ โอเคเราไปดึงธงดีกว่าไหมเนี่ย ผมว่าไออูซบเนี่ยมันไม่ไม่ควรมาเน้นสู้แบบนี้นะมันสู้ไม่ได้นะต้องเน้นป่วนอย่างเดียวนะอูซบอ๋อ มันเป็นสายวิ่งนะผมโอ้ยไม่ฝึกโอ้มันไม่ perfect dodge อะ เรียบร้อย มันจะ ยิงกระสุนหลับไหลไปนะ สามต่อสองธงนะผมตอนนี้ โอเคถอนนี้มาโตเยอะเหลือเกิน แน่นอนเลยคือไม่ใช่บอทแน่นอนนะฝั่งนู้น <laughs> มาครับ มันจะเล่นยากสำหรับผมเลยนะแต่ว่าคนอื่นอาจจะถูกใจก็ได้ เมาโก้ไม่หลับแล้วก็นี่ไงสาดกระสุนไปโดนไปสามตัวครับผม สายวิ่งแบบเราต้องดึงธง ฮึบสวยลูฟี่ สิบวิสุดท้ายอะเมาโก้ไปไหนเมาโก้ สิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่สาม สอง อือหือไม่ได้คิว แต่ก็ชนะอยู่ดีนะผมโอเค ถือว่าเป็นการวอร์มนะผม มาดูเกมที่สองกันดีกว่าถ้าผมมาในด่านชาบอนดี้นะผม อ่า ก็ฝั่งนู้นเหมือนจะมี โซโล อี เอ็กซ์ ด้วยนะผมแล้วก็โรบินนะ ฝั่งเรามีอีเดโอแลลี่แล้วก็ลูฟี่บุกนะผมไป มาดูว่ามันจะขนาดไหนนะผมอูซบ แต่ว่านั่นแหละผมว่ามันเอาไปเล่นเอ่อเล่นเน้นป่วนอย่างเดียวนะผมว่า อาจจะต้องรอดูคนที่เอาไปลงแรง เอส เอส นะว่าเขาจะแบบ ไอตัวนี้มันจะติดเมตาหรือเปล่านะผมทั้งอูซบทั้งนามิเลยนะโอเค อืม หลับไปก่อนไหม โอเคหลับไปตัวหนึ่งโอ้โหทำไมไม่หลับสองตัวนี่ไงแล้วโซโลโซโล อี เอ็กซ์ โดนไปแต่ก็ขอธงเลยละกัน โอเคได้ไปสายวิ่ง ฮึบ ธงหน้าประตูบ้างแต่ว่าธงบ้านเราจะโดนไปช่วยหน่อย เอาละโอเคไม่น่าจะมีอะไรละ <laughs> กลับไปดึงธงดีกว่า โอเคอ๋อเพื่อนเราตายฮะ จังหวะนี้โอ้โหธงเราก็โดนดึง แต่เวลาเรามาดึงธงหน้าบ้านศัตรูดีกว่านะผม มา ฮึบ โอเคมีใครมาหรือเปล่ามีใครมาหรือเปล่า มาละ มาติดบูธพอดี อ้าวไปนู่นละ <laughs> อูซบ อูซบเหมือนกันนะผมเหมือนจะไปดึงธงหรือเปล่าแต่ว่าอืมโอเค ไปดูหน่อยแล้วกัน เอาละอูซบดึงธงแล้วนะฮะ จังหวะนี้เอ้าดึงเสร็จแล้วเหรอ กระเด็นหน่อยไหมอืมขอธงกันนะ ฮึบ โอเคเรียบร้อย เอ้ยโดดละ เพอร์เฟกต์ดอสสวยนะผมดึงธง ไอ้เอ้า โอ้ย มาไงเนี่ย ฮึบขอเนื้อหน่อยดอทหนึ่งที เตรียม skill โอ้ยเตรียมหลับได้เลยลูฟี่ เฮ้ย อึ๊บ อย่า ไม่โดนโอ้โหไม่โดนได้ยังไง มุมตึกนะครับผม โอเคอย่างนั้นก็ได้ธง เอาละ ฮึบ มา ธงกลางโดนดึงแล้วนะผม เฮ้ยดูการตีธรรมดาของร่างนี้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> มันดูเหมือนแบบไม่ได้ตีหวังฆ่านะไอ้ตัวนี้ หวังป่วนอย่างเดียว ยังไงยังไง บูทมาแล้วนะบูทมาแล้วนะมีการตาย ดอท นี่ไงเป็นลมหน่อยไหมอืม เมื่อไหร่จะตายเนี่ย ฮึบ นี่ไงเออกว่าจะตาย ยี่สิบวินะผม สิบแปดสิบเจ็ด เอาละเราคุมธงนี้ไว้ เพื่อนเราก็น่าจะเอาเรื่องอยู่เนี่ย สิบ ยังไงยังไงลาลี่อย่าอย่า อืมอุ้ยไกลอยู่นะ อย่างน้อยก็ตีธรรมดามันก็ไกลนะฮะ แต่ว่าอาจจะเบาไปหน่อย โอเค ก็ gameplay คร่าวๆของอูซปเนี่ยก็ประมาณนี้เนี่ยผมก็ลองไปเล่นดูได้นะ